ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับอ่ะคลิปนี้เนาะก็มีรถมานำเสนออีกแล้วนะครับเหมือนเดิมนั่นละเนาะอ่าวันนี้เป็นรถไถนะครับอ่าแบบผานหน้าผานหลังเนาะนะครับ วันนี้ก็พยายามทำมาแบบสีเดียวเนาะสีแบบ สีแดงนะครับอ่าสีเขียวสิบ่ค่อยเฮ็ดผานหลังเฮ็ดแต่ผานหน้าสีเขียวนะครับ อันนี้เป็นสีแดงสองคันเนาะนะครับทุกอย่างก็เหมือนเดิมปกตินั่นล่ะเนาะ แต่ก็อยากเฮ็ดคลิปออกมาทุกครั้งนะครับที่เฮ็ดรถเสร็จเนาะ เพื่อแบบอ่าบางคนอยากเบิ่งคลิปมากกว่าภาพอ่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งแต่ละคันเนาะนะครับสองคันนี้คือกันนั่นล่ะนะครับ อ่าผานหน้านะครับผานหน้าก็ยกขึ้นยกลงได้ปกตินะครับ อ่าผานหน้านี่ดันได้นะครับอ่าดันดินดันหยังได้แต่ว่าอย่าดินแข็งนะครับ เวลาดันก็จับผานนำนะครับอ่าจับผานแล้วก็ดันพร้อมนะครับ เนาะถามว่ามีฮ้างมีหยังบ่อาจสิมีนะครับเหมือนรถแท้นั่นล่ะรถแท้ใช้งานก็มีฮ้างมีหยังเนาะ รถอันแบบนี้คือกันนะครับอ่าส่วนผานหลังนะครับนี่ผานหลังเป็นผานหกนะครับ อ่านะครับผานหลังเป็นผานผานหกนะครับ อ่าตรงนี้หมุนได้นะครับเนาะ อ่าแล้วก็ถอดได้นะครับ เวลาถอดก็ถอด พยายามค่อยถอดนะครับ เพราะว่าตรงโครงตรงเนี้ยมันเป็นพลาสวูดนะครับมันบ่แม่น พี วี ซี เนาะ นะครับผมอ่ามันบ่แม่น พี วี ซี นะครับ ข้างหน้านี่เป็น พี วี ซี อยู่นะครับ แต่ข้างหลังนี่โครงบ่แม่นนะครับ เพราะว่า พี วี ซี มันเอามาติดมันเอามาติดยากเนาะ แล้วก็มันก็ตัดยากนำนะครับอ่าพลาสวูดนี่มันตัดง่ายหยังง่ายกว่าเนาะ ก็เลยเอาพลาสวูดแทนนะครับ ส่วนผานอ่าโครงข้างหลังมันนี่เนาะ นะครับ ถามว่าไถได้บ่นะครับ อ่าซุมดินอ่อนๆได้นะครับ ดินทรายดินร่วนดินอ่อนได้นะครับ แต่ว่าเวลาไถอะพยายาม นะครับอย่ากดอย่าหยังมันมากมายนะครับเนาะธรรมดาเนาะ เพราะว่าเป็นพลาสวูดตามที่บอกนะครับอ่าข้างหลังก็เป็นแบบนี้เนาะ นะครับบ่มีไอ้แขนยกแขนหยังให้นะครับ อ่านะครับ เหมือนเดิมนั่นละเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับผมเนาะ อ่ะคันนี้ก็คือกันนะครับนี่นะอ่ายกได้ปกตินะครับ อ่ายกขึ้นยกลงได้นะครับ หางก็คือกันนะครับเออเนาะ นะครับหางก็คือกันนั่นละนะครับ อ่ะส่วนราคานะครับ ราคาเท่าไหร่ราคาเหมือนเดิมนะครับ ราคากะ อ่าแปดร้อยสามสิบบาทรวมส่งนะครับคันปลายทางนี่แปดร้อยสามสิบนะครับคันโอนนี่ได้อยู่แปดร้อยนะครับ อ่ะใครสนใจก็ทักมาได้เนาะ ที่เพจ PS TV นะครับผม